ได้เลยว่าใครหลายคนที่อยากจะผลิตสินค้าเครื่องสำอางและอาหารเสริม หรือมีอาชีพที่ 2 อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ต้องรีบฟังทางนี้เลย วันนี้ต้องขอต้อนรับเลยครับคุณปานบริษัทปนัชดาอินเตอร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงเรียกว่า
่ะ
สวัสดีค่ะ
เพชรกระแทกตาแนะนำตัวกับกล้องอีกสักรอบสิครับ
สวัสดีค่ะ คุณป่านปนัดดา ปัจจุบันประภาดา CEO โรงงานปนัชดาอินเตอร์ค่ะ
นี่แหละนี่แหละเขาบอกว่าตัวจริงเสียงจริงเลย เราไปดูโรงงานเขาก่อนเลยไหมแล้วเดี๋ยวเขามาพูดคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าอินเตอร์จริงๆอ่ะไปดูภาพ
ได้เลยได้ค่ะ
VTR เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณป่านปนัชดา ปัจจุบันประภาดา จากประสบการณ์ในอุตสาหกรรมสุขภาพและความงามมากกว่า 20 ปี จากผู้ขายสู่ผู้บริหารด้านการตลาด มาสู่ผู้ผลิตในวันนี้ ดิฉันได้ใช้ประสบการณ์และความรักในอาชีพ ก่อตั้งโรงงานปนัชดาอินเตอร์ ภายใต้มาตรฐานการผลิต GMP Codex HACCP ฮาลาลที่รองรับการส่งออกไปทั่วโลก หลายครั้งที่ดิฉันได้มีโอกาสไปร่วมงานแสดงผลงานวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพราะเราเชื่อว่าสินค้าที่ดีย่อมสร้างความสุข ซึ่งเป็นหัวใจของความสำเร็จมาร่วมสร้างความสุขและความสำเร็จไปกับพวกเราสิคะ
นี่แหละนี่แหละที่มาและอยู่ตรงหน้าของเรานี่เลยบอกเลยว่าสิน่
ใช
ใช่ค่ะ
ค้าของเขาหลากหลาย เราเริ่มขยี้ตั้งแต่ละตัวมาเขาบอกว่าที่นี่เขาถนัดในเรื่องของการผลิตเรื่องกาแฟเรื่องคอลลาเจนเขามีสารสกัดที่ดี
อ่า
ใช่ค่ะ
อย่างไรบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะ เป็นส่วนหนึ่งนะคะ โรงงานของเราก็ก่อตั้งมามากกว่า 10 ปีนะคะ
ค่ะ
จากประสบการณ์ของพี่นะคะ ในเรื่องของอุตสาหกรรมความงามก็พยายามคัดสรรวัตถุดิบนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
เราคัดสรรคัดเลือกวัตถุดิบจากทุกมุมโลกเลยนะคะเพื่อนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดนะคะอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะ
โอ้โห ค่ะ อ่าฮะ
เช่นอย่างกาแฟถุงนี้นะคะ บอสคอฟฟี่
กาแฟตัวนี้เนาะอ่าฮะ
อันนี้ก็จะมีนวัตกรรมเกี่ยวกับไฟเบอร์ครีมซึ่งเป็น
ค่ะ อ่า
นวัตกรรมที่ไปรับรางวัลระดับโลกมานะคะ
อื
ในงาน
ม
Science Innovation ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ
อันนี้มันกินเพื่อช่วยเรื่องอะไรคะ
อันนี้จะเป็นครีมที่ดีต่อสุขภาพคือเป็น
อ่า
อ่า
คัดเอาเฉพาะไขมันดีนะคะ
อือหือ
อ่า
มาผสมผสานกับไฟเบอร์จากพืชทำให้ช่วยในเรื่องของระบบลำไส้
อ่า อ่
แล้วก็ปลอด
อ๋อ
า
ภัยกับหลอดเลือดนะคะสำหรับผู้ที่ยังต้องการ
อ๋อ
อืม
ความหอม จะได้ความหอมจากส่วนของไขมันมะพร้าวนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งสกัดจากนวัตกรรมพิเศษผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนมาก
อ๋อ ค่ะ โอ้โห
นะคะ
อันนี้ห่อใหญ่ขนาดนี้เหรอ มีฮาลงฮาลาลเรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะ
ใช
มีเรียบ่ร้อยค่ะ
ราคาไม่แพงราคาหลักร้อย
หลักร้อยค่ะ
หลักร้อยอันนี้ถ้าบอกว่าสนใจไปสั่งซื้อที่ไหนคะ
เออ
ก็จะมีในส่วนของ เพจนะคะของบริษัท
ของแบรนด์นี้อ๋อ
ของแบรนด์
ของแบรนด์นี้เลย
นี่ของเขาเป็น OEM ใช่
ของเราเป็นโรงงานจัดจำหน่าย
ใช่เขาเปิด
อ่า
ค่ะ
คาเฟ่ด้วยนะคะอยู่
เขาเป็นคาเฟ่ด้วย
อ่า
เปิดคาเฟ่ด้วยอยู่ที่ลำลูกกาคลอง8นะคะ
โอ้โหไปแวะอุดหนุนได้
อ่านี่ที่บ้าน
วัดดอนใหญ่ดัง
วัดดอน
ที่บ้าน
มากๆ
ใหญ่อ๋อ
เป็นลูกค้า
ค่ะ
วัดดอนใหญ่
ประจำยี่ห้อนี้เลยมี
จริงบ้าง
ใช่ค่ะ
อยู่ที่บ้าน
เออ
วัดดอนใหญ่นะคะดังมากๆก่อนไปถึงวัดดอนใหญ่
อ๋อฮะ
อ่า
แวะขวามือนะคะก็จะเป็นบอสคาเฟ่นะคะ
อืม
อ่
ลองกดดู
บอสคาเฟ่
า
นะ
เลยอ่ะใคร
บนคาเฟ่เลย
เมนูสุขภาพเยอะแยะ
สนใจไปเลย
อ่
เลยค่ะ
แอบถามมานิดนึงเริ่มต้นจากเข้าสู่วงการ
า
OEM ในเรื่องของการผลิตสินค้าและอาหารเสริมอย่างไรบ้าง
ตัวพี่เองเนี่ยเป็นคนที่พยายามหาทุกสิ่งอย่างนะคะที่
ครับ
ค่ะ
ไม่อยากแก่ค่ะ
อ่า
พี่กลัวแก่เพราะ
อ่า
เออ
ค่ะก็เลยพยายามคัดสรรนะคะ
ค่ะ
ไปทุกงานนะคะที่เขาบอกว่ามีวัตถุดิบชั้นเลิศก่อนจะเป็นเจ้าของโรงงานอีกนะคะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เดินทางไปต่างประเทศนะคะในหลายๆประเทศที่เกี่ยวจัดงานเกี่ยวกับนวัตกรรมด้านของสารสกัดที่นำสมัย
ค่ะ อ่าฮะ
ค่ะ
ต่างๆเราเลยมีโอกาสได้เจอนะคะเรื่องของงานนวัตกรรมที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ชะลอวัย
อือฮึ
ต่างๆพวกนี้ก็เลยเมื่อมีโอกาสมาเป็นเจ้าของโรงงานเอง
ค่ะ
เราก็เลยมีความสุขมากๆเลยที่มีโอกาสได้ร่วมในการคิดสูตร
คิดค้นอ่ะ
คิดสูตรเพื่อให้สิ่งที่ดีที่สุดกับผู้บริโภคค่ะ
กับ RD ค่ะ ผู้บริโภคค่ะ
ด้วยความจริงใจของเรานะคะ
อืม
ด้วยความที่เป็นคนรักสวยรักงามด้วยแหละแล้วก็แบบว่าเป็นคนทานกาแฟเองด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเป็นคนดูแลเรื่องคอลลาเจนเองด้วย
ใช่ค่ะ
ก็เลยมีสูตรต่างๆที่คิดค้นกับ RD เพื่อจะพัฒนาสูตรให้ development แล้วก็พอลูกค้าสนใจเข้ามาผลิตที่
ค่ะ
OEM ก็เลยเสนอลูกค้าไปลูกค้า happy แปลว่าลูกค้าลองแล้วรู้สึกชอบแล้วก็เลย
ถูกต้อง happy
อ่า
สั่งผลิต
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่า
ครับ
ของเรานะคะเราถือนโยบายว่าเราจะไม่ทำสงครามราคาแต่
อ่
อืม
เราจะทำในเรื่องของ
า
คุณภาพอืม
คุณภาพ ที่คุ้มค่ากับที่ผู้บริโภคต้องจ่ายนะคะเพราะ
ค่ะ อ่
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย
า
เราเน้นในเรื่องของคุณภาพ
อ่
อ่าฮะ
เริ่มตั้งแต่คัดสรรวัตถุดิบนะคะ
า
ค่ะ
รวมถึง สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะเมื่อลูกค้าบริโภคแล้วลูกค้าต้องได้ประโยชน์ค่ะ
อ่า
ค่ะ
และนี่ก็เป็นแหล่งที่มาที่ว่าลูกค้ามาซื้อซ้ำแล้วก็ซื้อซ้ำสั่งสั่งซ้ำเยอะ
อ่า
ใช่ถูกต้องค่ะ
ๆจะบอกว่ามีอีกตัวหนึ่งที่บอกว่าน่าสนใจมากเขาบอกว่ากาแฟไผ่พงศธรนี่คือตัวดังมากนะตัวนี้
นี
นี่เลยอ่ะยังไงคะ
อ่านี่ค่ะอันนี้ฝากนะคะโอ้ย
เออ
ขายดีมากๆเลยนะคะตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยลงหมดลงหมดนะคะจะมีจำหน่ายใน
อืม
โลตัส
โรตัสนะคะสาขาใหญ่ทุกสาขาเลยนะคะ
อ่า โอ้โหมีสองมีขนาดสองซองคือซองเล็กแล้วก็ซองใหญ่
ค่ะ ซองเล็กและซองใหญ่ราคาน่ารักมากเลยค่ะ
อ่า อ่าราคาดีด้วยจะบอกมีฮาลาลทุกอย่างเลยแปลว่านวัตกรรมตัวนี้คือสัพพะใครที่อยากจะมาผลิตที่นี่สามารถส่งออกได้ต่างประเทศได้เลย
ราคาดีมากๆมีครบค่ะ ค่ะ เรามี
ค่ะ
มาตรฐานนะคะสำหรับการส่งออกไปทั่วโลกตอน
อือหือ
ค่ะ
นี้ลูกค้าเราอ่ะมีหลายประเทศมากๆเลยค่ะแล้ว
อืม ค่ะ
อ่า
ก็ของเราเนี่ยหลายๆแบรนด์ที่ผลิตกับเราไปดังในต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
โอ
มันจะเป็นลาว Cambodia อะไรก็ไปกันเยอะมาก
้
ไปหมดเลย
เลยนะ
ค่ะ
สิงคโปร์ก็มีนะคะดังด้วยอินโดนีเซีย
ใช่สิงคโปร์ก็มีแล้วด้วยโอ้โห
โอ
ก็มีค่ะใช่
้ เรียกว่า
แอบถาม
ค่ะ
หลากหลายมาก
นิดนึง กาแฟไผ่พงศธรนี่มันดียังไงเพราะว่าเห็นด้านหน้าสารสกัดคือแบบว่าธรรมชาติมากมันดียังไงคะ
ใช่ค่ะ
มีโสมด้วยอ่ะ
เพราะ
ค่ะ
โอ้เห็ดหลินจือ
ว่าจากที่พูดคุยกับทางคุณไผ่นะคุณไผ่ก็จะ
พี่เค
เราทราบอยู่ว่าพี่ไผ่เนี่ยท่านจะชอบในเรื่องของสมุนไพรไทยแล้วก็
ค่ะ อ่า
รักในความเป็นไทยมากๆเลยเราก็
ค่ะ
สรรหานะคะวัตถุดิบที่เกี่ยวกับสมุนไพรไทยนะคะ
อ่าฮะ
ที่ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะช่วยในเรื่องของ
ค่ะ
ช่วยเรื่องสุขภาพเรื่องของอาการปวดเมื่อยต่างๆนะคะเพราะว่า
ค่ะ
รู้สึกว่าแฟนคลับพี่ไผ่ happy มากๆเลยนะคะค่ะ
นะเขาจะบอกว่าหลายๆคนทานแล้วติดใจก็ไปหาซื้อกันได้ที่โลตัสเนาะอ่ะเราไปดูภาพบรรยากาศในโรงงานก่อนดีกว่าว่าเขามีวิธีการผลิตอย่างไรบ้างเพราะว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กรรมวิธีการผลิตใช
มีวิดีโอให้ดูด้วยเนาะนะไปดูกัน
่
ค่ะ
เลยครับนวัตกรรมต่างๆครับ นี่เลยยังไงนะครับอธิบายได้เลยครับ
อันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของค่ะกาแฟพี่ไผ่นะคะก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงของการเตรียมในเรื่องของการคัดแยกนะคะซองที่ได้มาตรฐานนะคะไปสู่ขบวนการ
กาแฟพี่ไผ่
packing นะคะค่ะบรรจุนะคะ
อือหือ
ในช่วงนี้ค่ะ
โอ้โหเขาบอกโอ้ที่ผลิตกันเป็นล้านๆซองขายดีมาก
อ่า
ใช่ขายดีมากค่ะขายดีมาก
แปลว่าแฟนคลับพี่ไผ่ก็คือชอบแล้วก็ซื้ออุดหนุนเลย
ๆใช่ค่ะเขา
โอ้โห
ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่า แล้วก็มาตรฐานของรสชาติที่มั่นคงที่เสถียรภาพ
ค่ะ นิ่งด้วยอ่ะ
คุณสมบัติที่เราเนี่ยใส่ใจเป็นพิเศษเลยนั่นก็คือรสชาติต้องนิ่งนะคะ
ค่ะ
รักษาคุณภาพ
อ่าเกียรติ
อืม
ทั้งเรื่องของ
ส่งออกอะเนาะ
วัตถุดิบนะคะเกรดส่งออก ใครสนใจก็ติดต่อทางทีมการตลาดของคุณไผ่เลยนะคะค่ะ
อ่าค่ะเพราะว่าบอกเลยว่ากาแฟตัวนี้ก็คือหลายๆคนลองทานแล้วติดใจแล้วมันกาแฟเพื่อสุขภาพด้วยบางคนไปทานกาแฟแล้วมันรู้สึกว่ามันหนักท้องแต่นี่มันมีความรู้สึกว่ามันเบาแล้วก็ตอบโจทย์ได้จริงๆด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะอ่านอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของตัว OEM ต่างๆว่าจะเป็นนี่เลยเขาเรียกว่าอะไรชาเขียวเหรอครับ
อันนี้ค่ะกำลังนิยมมากๆเลยมัทฉะเกรดพรีเมียม
เป็นชาเขียว อ่
โอ
เราก็มี
า
้
ทั้งในส่วนของเขาเรียกว่ามัทฉะเกรดพิธีการนะคะที่ทางโรงงานของเราอ่ะมีไว้ให้กับลูกค้าที่ชอบที่กำลังนิยมเป็นที่นิยมนะคะมัทฉะเกรดพิธีการค่ะ
อ๋อ อ่าบางคนแบบว่าง่วงเหงาหาวนอนเนาะต้องตื่นมัทฉะแล้วมัทฉะจะช่วยในเรื่องของการลดนอนได้ดีลดน้ำหนักด้วยภาษา
อืม
TikTok
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลดน้ำหนักได้ดีด้วยก็เลยใช้ตัวนี้เลยนี่ใครอยากได้คากิโนะ
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะลองทานดูเนาะเผื่อจะได้ดีกว่าเดิม
ใช่
ใช
นะ
่ค่ะ
<laughs> เป็นคนดีอยู่แล้ว
เพราะว่าเออเอออยู่ไม่ตื่นใช่ไหม
อันนี้คลอโรฟิลอันนี้คลอโรฟิล
เออ
อ๋อ
ใช่พี่ไผ่
คลอโรฟิล
นี่
อะคลอโรฟิลตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
ช่วยในเรื่องของระบบเลือดเลย
ยังไม่เห็นกลับมา
อ่า
สมัยนี้คนพักผ่อนน้อยคนนอนดึกเนี่ยเลือดหนืดนะคะก็เหมาะมากเลยนะคะคลอโรฟิลนี่ช่วยลดกรดยูริกด้วยนะคะใครที่
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
มีเรื่องของพวกโรคพวกเกาต์พวกอะไรต่างๆนะคะก็
เออ
ตัวนี้ช่วยเนาะ
อ่าแล้วนี่
แนะนำเลยและอีกตัว
อันนี้
อ่า
หนึ่ง
อะไรคะ
สบู่
อันนี้สบู่ค่ะที่เห็นหน้าจอนี่สบู่นะคะ
สบู่ ค่ะ ค่ะ
สบู่ค่ะสบู่นี้ก็จะเป็นคอลลาเจนผสมทองคำอันนี้ก็
อ๋อ
ลูกค้าติดใจในคุณภาพนะคะก็มีการ repeat order ต่อเนื่องนะคะ
อ่า
อ่าฮะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ส่งออกนอกเลยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ขายในประเทศไทยค่ะขายในเมืองไทยค่ะ
อ๋อ
สอบถามนิดนึงครับแบรนด์ที่ดูแลอยู่เนี่ยอยู่ตอนนี้อยู่ประมาณกี่แบรนด์แล้วคะ
อันนี้ OEM ของลูกค้า เราผลิตออกไปแล้วนะคะก็ไม่ต่ำมากกว่า 3,000 แบรนด์นะคะ
อือหือเยอะมาก
อ๋อ
3-5,000 แบรนด์ใช่ค่ะ
ค่ะ
เยอะมาก
เยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่มีความสุขมากๆเลยคือการที่
ค่ะ
พี่ให้โอกาสเจ้าของแบรนด์นะคะ
ค่ะ
อืม
มีงบน้อยก็เป็นเจ้าของแบรนด์ได้
จริงเหรอคะอุ้ยเราอยากเป็นมั่ง
เออ
ใช่ค่ะ
เออ เดี๋ยวเราไปคุยแล้วต้องวิ่งไปโรงงาน
เออ เราต้องคุยแล้ว
ใช่
โรงงานอยู่ที่ไหนครับนี่
แหละ
อยู่ลำลูกกาคลอง8เลยค่ะ
อ๋อ
ก่อนจะไปถึงโรงงานนะคะเชิญชวนเลยนะคะแวะลอง
เออ
กาแฟบอสอ่
กาแฟบอส
กาแฟ
า
อ่า
บอสคาเฟ่นะคะมีเมนูเพื่อสุขภาพเยอะแยะเลย
ค่ะ
ค่ะ
มีผสมคอลลาเจนนะคะมี
อืม
ไฟเบอร์มีความหวานที่เพื่อสุขภาพด้วยนะคะ
อืม
มีหลายๆหลากหลายเมนูมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อร่อยอร่อยทุกเมนูเลยแล้วก็ไปแวะที่ลานพญานาควัดดอนใหญ่
อ่า โรงงาน ลานพญานาคด้วยเอาวัด
อ๋
ค่ะ
ดอนใหญ่อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็
อ
ไปเยี่ยมชมโรงงานได้เลย
โรงงาน
ค่ะ
โรงงานนี้เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะหยุด1วันวันอาทิตย์ค่ะใช่ค่ะ
หนึ่งวันอาทิตย์เนาะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาปรึกษา consult เขาบอกแล้วนะว่าถ้าเกิดมีงบน้อยมาพูดคุยก่อนได้เพราะว่า
ใช่ค่ะ
แบบว่าอยากจะให้แบบผู้ประกอบการได้แบบว่าลงทุนและต่อยอดได้จริงแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรสนใจตัวไหนเขามีนวัตกรรมให้เลือกเยอะมากๆนะใครสนใจ
อ่า
มากมายค่ะ
เข้ามาเลยดีเลยขึ้นหน้าจอให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่แบบว่าสนใจในเรื่องของการผลิตสินค้าและอาหารเสริมย้ำอีกรอบดูผลิตอะไรได้บ้างคะ
เรานะคะเราเป็นโรงงานที่ผลิตกาแฟทีนวันผงชงดื่มทุกชนิดเลยมีทั้งคอลลาเจน ไฟเบอร์ดีท็อกนะคะ เวย์โปรตีนทั้งชนิดน้ำชนิดผงนะคะเครื่องดื่มชนิดน้ำ
อืม
เครื่องดื่มเกลือแร่นะคะ เครื่องดื่มน้ำสมุนไพรแล้วรวมไปถึงสกินแคร์ทุกชนิดเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอด
อืม
ครบ
มากๆเลย
เรียกว่าหลากหลายนี่ถ้าเกิดว่าพูดถึงอะไรนะเขาเรียกนะยอดเริ่มต้นนะคะอยากรู้ว่าที่บอกว่าน้อยๆนะคะ
วงจรค่ะ
สั่งผลิตเหรอ
เออ
ใช่ค่ะ
ยอดซาเช่ชิ้นเนี่ย
ด้วยความที่สมัยก่อนนะคะพี่ป่านเองอ่ะอยากเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
เคยไปติดต่อโรงงานนะคะเขาบอกว่าต้องลงทุนหลายๆแสน
อือฮึ
ใช่
พอเมื่อเรามีโอกาสเป็นเจ้าของโรงงานเองพี่เข้าใจ
ค่ะ
อืม
คนที่เริ่มต้นทำธุรกิจโดยเฉพาะสตาร์ทอัพนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างพี่ป่านเองเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะใคร
อ่าฮะ
อืม
ที่แบบว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยเข้ามาจะได้รับการดูแลพิเศษเลยนะคะ
โอ้โห
ค่ะเออ
แต่ว่าทั่วไปก็ดูแลนะคะแต่ว่าโดยเฉพาะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเพราะว่าเราอยากให้โอกาสนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
ค่ะ
ให้โอกาสคนที่ ไม่ได้มีโอกาสเยอะแยะมากมายมีโอกาสได้สร้างเงินจากหลักหมื่นนะคะเชื่อไหมคะบางท่านนะคะมีเงินเหลือก้อนสุดท้ายไม่ถึงแสนนะคะแต่พอมาทำแบรนด์กับพี่นะคะเขาสามารถสร้างธุรกิจ
ค่ะ อ่าฮะ
ต่อเดือนนะคะรายได้หลักเป็น
ค่ะ
หลายสิบล้านต่อเดือน
โอ้โ
โอ
นะคะ
ห
้
ซึ่งมันเป็นความภาคภูมิใจหลายแบรนด์เลยนะคะ
อ่า
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่พี่มีความสุขมากๆค่ะ
อืม
อ่ามาถึงคำถามสุดท้ายแล้วช่วงชีวิตไหนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกัดมันที่สุดในชีวิต
ค่ะ โอ้ยกัดมันเนี่ย
ถึงขนาดถอนหายใจเลย
โอ้ยถ้าเกิดว่า ไปย้อนดูประวัติพี่นะคะแต่ก่อนเนี้ยพี่เป็นฝ่ายขายมาก่อนนะคะก็
ค่ะ อ่
อ่า
คือวิ่งสู้ฟัดกัดมันบันเทิงมากค่ะ
า
เอ้า
คุณคะ
โอ้โห
สมกันเลย
นี่แหละเลยกว่าจะมาได้ถึงวันนี้เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ กว่าจะมาถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นพี่เคยเป็นผู้ขายเคยเป็นคนที่ตั้งตัวมาก่อน
ค่ะ
อ่า
ก็ กัดมันมากๆเลยกว่าจะมาถึงวันนี้วันนี้เมื่อมีโอกาสแล้วก็อยากจะมอบโอกาสดีๆให้กับ แฟนคลับกัดมันบันเทิงนะคะถ้าแจ้งมาว่ามาจากรายการนี้นะคะ
อ่า อ่าโอ
อุ้ยน่ารัก้มาก
จะได้รับการ
ดูแลเป็นพิเศษ
พิจาร ดูแลเป็นพิเศษมีส่วนลดพิเศษให้
อุ๊ย อย่าง
โอ้โ
เลยค่ะ
นี้เราต้องมี
ห
แบรนด์กัดมันบันเทิงสักหนึ่งแบรนด์แล้วล่ะคุณ
อ่า
สักหนึ่งแบบต้องคิดแล้วว่า
เบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะทำอะไรเดี๋ยวไปคิดก่อนแล้วเดี๋ยวไป consult กันที่โรงงานเลย
เออ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
โอ้โห วันนี้ได้รับเกียรติแล้วจากคุณป่านะบริษัทปานัสดาอินเตอร์ก็ท่านใดที่สนใจอยากจะเข้าไปติดต่อหรือ consult อยากจะผลิตเครื่องสำอางอาหารเสริมกาแฟหรือทุกอย่างครบวงจรสามารถติดต่อได้เลยขึ้นหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณสิ่งที่น่าสนใจที่เป็นสปอนเซอร์ของเราดังต่อไปนี้ด้วยจ้า
ที่รักสตูดิโอเวดดิ้งแพลนเนอร์ ที่รักออแกไนเซอร์ บริษัทมหามงคลฟิล์มสตูดิโอโปรดักชั่นจำกัด ชมรมผู้สื่อข่าวออนไลน์ ณัฐฐาเมคอัพสตูดิโอ
สถาบันสอนการแสดงครบวงจร Power Ranger Star Academy ครับ The Survival Production ครับ นายพล Entertainment แล้วก็บริษัทปานัสดาอินเตอร์นี่เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจวันนี้ต้องขอบคุณมากๆอีกสักรอบนึงเลยโอ้โหวันนี้เป็นเกียรติมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่
แล้วก็เอาของมาให้
ขอบคุณ
ะ
เราดูว่าใครสนใจอยากจะเข้าไปผลิตก็ติดตามได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนในเพียงเท่านี้พบกันทุกวันอังคารช่วงเวลา
ค่ะขอบคุณค่ะ
11:30 นจนถึงประมาณเที่ยงครึ่งเลยนะครับกับรายการที่มีชื่อว่ากัดมันบันเทิง
กัดมันบันเทิง
สวัสดีค่ะ